คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ อคิมมิดด้ามนะครับก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมประจำวัน อังคารนะครับที่สิบเอ็ดนะครับผมพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับเด็ดๆจากทางช่องอคิม มิดด้ามนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ทางช่องอคิมมิดด้ามด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆของฮานอยนะครับ เอฟ ซี พี่น้องรับชมเมื่อวานแตกสามตัวนะครับสองห้าหนึ่งเม็ดเดียวหนึ่งมาตามนัดตามสูตรยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับก็มาชมชุดวินหลักนะครับผมประจำวันอ่า ประจำวันอังคารนะครับชุดวินหลักจะมีเลขศูนย์นะครับเลขหนึ่ง เลขสี่นะครับเลขเก้านะครับเลขเจ็ดแล้วก็เลขสามนะครับสำหรับสายวินนะครับ ชุดวินหกตัวนะครับประจำวันอังคารนะครับ สำหรับสองตัวที่เด่นนะครับที่จี๊ดที่คัดพิเศษนะครับก็จะมีอยู่ที่หนึ่ง แล้วก็สาม นะครับ สำหรับหนึ่งนะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง นะครับสอง หนึ่งนะครับสี่ หนึ่งนะครับห้า หนึ่ง แล้วก็เจ็ด หนึ่งนะครับหรือว่าหก หนึ่ง เก้า หนึ่งเจาะประมาณหกคู่นะครับสำหรับตัวเด่นก็อย่าลืมกลับด้วยล่ะนะครับสายเจาะสำหรับตัวที่สองเน้นรูดก็คือสามนะครับ สำหรับสามนะครับก็จะมีศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สาม สองนะครับสาม ห้า สาม สี่ สาม หกหรือว่าสาม เก้านะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ สำหรับสามตัวเด่นก็จะมีเก้า สาม หนึ่ง นะครับหก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า ห้า ห้า สาม แล้วก็ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สำหรับเบิ้ลก็จะมีอยู่ที่หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หก หกกลับหัวให้ด้วยเป็นเก้า เก้านะครับสำหรับสายเบิ้ล ตามนี้นะครับสำหรับสูตรออคิมมิดดามสองตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสามนะครับ สำหรับประจำวัน อังคารนะครับที่สิบเอ็ด ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางจากทางช่องก็มานำเสนอนะครับ เอฟ ซี มิตรรักเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานแตกสามตัวตรงนะครับสองห้าหนึ่งชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาใหม่นะครับที่ชอบก็อย่าลืมกดตามไว้นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับคลิปต่อไปที่แอดมานำเสนอ สำหรับวันนี้นะครับอคิมมิดด้าก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมดีครับ